นะครับ ซ่อมเครื่องนอกสถานที่ครับ หน้างานนอกงานสถานที่นอกสถานที่เลือกได้เด้อครับเด้อบอกอินเข้ามาเลย นอกสถานที่ก็รับ
งานนอกสถานที่
งานนอกสถานที่รับเบิดเด้อครับเด้อในเขตปริมณฑลนอกจากตจว เพราะว่าสร้างย่านผี ไปไกลว่าได้สร้างย่านผีครับในเขตปริมณฑลในกรุงเทพนี่รับได้เบิด นอกงานรถมีปัญหาราคากันเองครับ คุยกันได้ก่อน มันซ่อมก่อน คือว่าตรวจสภาพตรวจหยังให้ก่อนแล้วยังบอกราคาครับเดี๋ยวเพิ่งเข้าใจของลูกค้า ว่าจะซ่อมบ่ซ่อมครับ มีหยังก็ คอมเมนต์ไว้เด้อครับเด้ออยู่ไสก็ได้ ถามราคามาก่อนก็ได้ครับ อันนี้มันเป็นหยังสร้าง
อันนี้ น้ำมันเร่งบ่ขึ้นครับ
น้ำมันเร่งบ่ขึ้นครับผม สร้างเพิ่นว่า อันนี้เป็นวีโก้
น้ำมันเครื่องหัว
น้ำมันเครื่องรั่ว
เปลี่ยนยางฝาวาล์ว
น้ำมันเครื่องรั่วเร่งไม่ขึ้น สายคันเร่งค้าง นอกสถานที่ แล้วก็แบตมีปัญหารับพ่วงแบตด้วยนะครับเนี่ย
อืม
ครับราคาก็คุยกันได้พ่วงแบตได้ตลอด พ่วงแบตนี้เฉพาะกลางวัน กลางคืนช่างกลัวผี เมียไม่ให้ออกสถานที่ถ้ากลางคืน
แบตรถอย่างเดียวนะครับ แบตคนไม่พ่วง
กลางคืนเมียบ่ให้ออก ทำตัวบ่น่าไว้ใจ ขับรถมีปัญหาหยังเลยหยังก็ ทักเข้ามาถามได้เด้อครับ เด้อ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมตอบกลับไปได้ครับ บ่ยาก ราคาคุยกันได้